สวัสดีครับ คลิปวันนี้นะครับก็จะมี เทคนิคนะฮะมาแนะนำเพื่อนๆนะฮะในกรณีที่ เราเริ่มผ่อนบ้านไม่ไหวนะฮะเราเริ่มผ่อนบ้านไม่ไหวจะทำอย่างไรนะ ที่จะไม่ให้ธนาคารถูกธนาคารฟ้อง นะแล้วก็ถูกธนาคารยึดทรัพย์ไปขายทอดตลาดนะแต่ว่า <coughs> เทคนิคต่างๆเหล่านี้ ผมบอกเลยว่า พื้นฐานคืออะไรรู้ป่ะที่เขาบอกว่าทำอย่างไรไม่ให้ถูกยึดทรัพย์ไม่ให้ถูกฟ้องเนี่ย ถ้าคุณผ่อนบ้านไม่ไหวเนี่ยเทคนิคต่างๆเหล่านี้มันต้องอิงพื้นฐานคือคุณต้องมีเงินนะครับ ยังไงคุณก็ต้องมีเงินในการจ่ายเขา นะครับไม่มีเทคนิคไหนหรอกที่จะสามารถแนะนำคุณได้ว่าคุณไม่ต้องจ่ายเลยนะครับแล้วคุณก็จะไม่โดนฟ้องแล้วคุณก็จะไม่โดนยึดทรัพย์ไม่โดนขายทอดตลาด เป็นไปไม่ได้ยังไงคุณก็ต้องมีจ่ายถ้าคุณไม่มีจ่ายเทคนิคต่างๆนี้ไม่มีถ้ามีก็ ผมไม่เคยเจอเอางี้แล้วกัน ไม่มีนะเทคนิคต่างๆที่ พื้นฐานโดยคุณไม่ต้องจ่ายอ่ะไม่มีทางนะครับต้องบอกเลยนะครับ สำหรับเนื้อหาสาระวันนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์บางกอกไม่ใช่สิเว็บไซต์นะครับ thebangkokinsight.com นะฮะ ก็ เป็น5เทคนิคนะครับแล้วก็เขาก็จะมีเนื้อหาสาระค่อนข้างดีนะแต่ว่า ผมก็อาจจะสอดแทรกความเห็นส่วนตัวเข้าไปนะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าใครที่หวังว่าจะมาฟังคลิปนี้แล้วแบบว่าเฮ้ยเทคนิคอะไรวะที่แบบไม่ต้องจ่ายหนี้ธนาคารแล้วไม่โดนฟ้องไม่ยึดทรัพย์ไม่ขายทอดตลาดเป็นไปไม่ได้นะแล้วก็ไม่เป็นหนี้เสียด้วยไม่มีนะครับเทคนิคต่างๆเหล่านั้นที่คุณกำลังจะคิดแบบนั้นไม่มีนะต้องบอกก่อนนะถ้าคนบอกว่าโอ้งั้นกูไม่ฟังแล้วอันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะครับแต่บอกก่อนว่า เทคนิคต่างๆมันอยู่บนพื้นฐานที่คุณต้องมีเงินชำระเขานะครับเพียงแต่ว่าจะชำระในลักษณะแบบไหนเดี๋ยวไปดูเนื้อหากันนะครับ ผมขออนุญาตอ่านเลยแล้วกันนะฮะ เขาบอกว่านะครับเมื่อเงินในกระเป๋าวิกฤตผ่อนบ้านไม่ไหวทำอย่างไรไม่ให้ถูกยึดทรัพย์นะฮะ ก็คือเขาบอกว่าเมื่อเงินในกระเป๋าวิกฤตเนี่ยจากสถานการณ์โควิดเนี่ยที่ระบาดหนักทำให้หลายคนตกงานถูกลดเงินเดือนนะครับผ่อนบ้านไม่ไหวต้องทำการประนีประนอมกับธนาคารอย่างไร เพื่อให้รอดพ้นจากการถูกยึดทรัพย์สินนะครับ ก็เขาบอกว่านะจากการระบาดของโควิดเนี่ยส่งผลเป็นอย่างมากนะต่อสถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศไทยและก็ทั่วโลกนะครับ ประชาชนจำนวนไม่น้อยต้องประสบกับปัญหาขาดรายได้ทำให้ผู้ที่มีภาระก้อนใหญ่อย่างการผ่อนบ้านเนี่ยอาจจะผ่อนต่อไม่ไหวบทความนี้จะแนะแนวทางสำหรับผู้ที่มีแนวโน้มผ่อนบ้านไม่ไหวต้องทำการประนีประนอมกับธนาคารอย่างไร เพื่อให้รอดพ้นจากการถูกยึดทรัพย์สินนะครับ เขาบอกว่าเมื่อรู้ตัวว่าผ่อนไม่ไหวให้ติดต่อธนาคารทันที นะ การติดต่อธนาคารทันทีก็เป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าจากประสบการณ์ผมอะหลายๆธนาคารบอกว่า ธนาคารไม่มีนโยบายนะคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนบอกว่าบางเจ้าหน้าที่ธนาคารบอกว่าต้องเป็นหนี้เสียก่อนนะคะถึงจะปรับโครงสร้างหนี้ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะจริงๆแล้วเนี่ย แบงก์ชาติก็เขาออกหนังสือมาแล้วว่าให้ธนาคารปรับโครงสร้างหนี้เชิงรุกนะคือเชิงรุกคือไม่จำเป็นจะต้องให้ลูกค้าหรือผู้กู้เนี่ยเป็นหนี้เสียก็เข้ามาปรับได้ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขได้เลยไม่ต้องรอให้เป็นหนี้เสียจะรอเป็นหนี้เสียทำไม ในเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะแต่หลายคนพอเข้าไปเนี่ยก็เขาบอกว่ามีปัญหารีบเข้าไปติดต่อธนาคารพอไปติดต่อมันบอกว่า ยังไม่มีนโยบายในการปรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ต้องดูนะฮะว่า ในสถานการณ์จริงมันเป็นยังไงแต่ว่าในหลักการคือมีปัญหารีบเข้าไปคุยกับธนาคารอันนี้ถูกต้องอันนี้ถูกต้องนะครับ เขาบอกว่านะครับธนาคารแต่ละแห่งนั้นเข้าใจถึงผลกระทบที่ลูกค้าได้รับจากโควิดเป็นอย่างดี และพร้อมที่จะประนีประนอมการผ่อนชำระซึ่งสิ่งแรกที่เราควรทำเมื่อรู้ตัวว่าผ่อนบ้านไม่ไหวนั่นก็คือเข้าไปติดต่อธนาคารโดยเร็วที่สุดนะครับมีคนจำนวนไม่น้อยนะฮะที่ไม่กล้าเข้าไปพูดคุยกับธนาคารด้วยเหตุผลที่ว่าไม่มีกำลังผ่อนบ้านต่อและเลือกที่จะไม่จ่ายแล้วเงียบหายไปดื้อๆท้ายที่สุดก็มีการฟ้องร้องและถูกยึดทรัพย์ โอเค ข้อนี้ผมบอกเลยว่า หลายคนเนี่ยที่เขาไม่เข้าไปเพราะว่าเขาไม่มีปัญญาผ่อน อันนี้ผมบอกเลยถ้าคุณไม่มีปัญญาผ่อนน่ะ อันนี้พูดแบบ ไม่ดราม่าพูดแบบตรงไปตรงมาคือไม่กระแดะ ก็ไม่ต้องเข้าไปหรอกครับ <laughs> คุณไม่มีปัญญาผ่อนเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ จริงๆไม่มีประโยชน์ครับ คือ ถ้าอยู่ในหลักการพื้นฐานนะคือเดือนเดือนนึงเนี่ยกว่าจะหากินหาใช้ได้เนี่ยก็แทบจะไม่พออยู่แล้วเนี่ยไม่มีปัญญาผ่อนธนาคารได้แน่นอนอันนี้ไม่ต้องเข้าไปหรอก เข้าไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะธนาคารเขาถามว่าอ่ะ แล้วคุณจะผ่อนยังไงเดี๋ยวถ้าฉันลดให้คุณแบบนั้นลดอันนี้ให้พักนู่นให้พักนี่ให้คุณก็ยังจ่ายไม่ได้อยู่ดี ไม่ต้องไปหรอกเอาจริงๆ ผมพูดแบบตรงไปตรงมาเพราะผมอยู่ในตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้นะลูกค้าผมเป็นลูกหนี้เสียธนาคารสัก 8-90% นะทุกวันนี้ รายได้ของบริษัทก็คือเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้าที่ มีปัญหาการจ่ายหนี้กับธนาคารแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าผมจะเป็นสินเชื่อธุรกิจนะครับ ถ้าเป็นสินเชื่อผ่อนบ้านก็จะแนะนำไปแล้วกันเพราะว่าคงไปช่วยอะไรไม่ได้นะถ้าเกิดเขาไม่มี ความสามารถในการจ่ายจริงๆนะจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเข้าไปคุยไม่รู้จะคุยยังไงเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่านะครับถ้าหากปล่อยเอาไว้ผลเสียนั้นไม่ได้มีแค่ทรัพย์สินที่จะถูกยึดเพราะถ้าหากทรัพย์สินมีมูลค่าน้อยกว่ายอดหนี้คุณก็ยังคงต้องหาเงินมาชำระหนี้ส่วนที่ขาด และยังรวมไปถึงประวัติทางการเงินที่จะเสียหายหนักซึ่งส่งผลถึงการทำธุรกรรมต่างๆในอนาคตอีกด้วยนี่จึงเป็นสาเหตุที่ควรติดต่อไปยังธนาคารให้เร็วที่สุดนะก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดมีทรัพย์สินน้อยกว่าหนี้สินแล้วขายทอดตลาดแล้วเงินไม่พอยังไงก็ต้องฟ้องต่อแต่สุดท้ายคำถามคือ ก็แล้วยังไงก็กูไม่มีปัญญาจ่ายอยู่แล้วอะอยากยึดก็ยึดไปเถอะเพราะมันไม่ไหวแล้วนะจะหนี้เสียจะติดประวัติในเครดิตบูโรหนี้เสียติดแบ็คลิสต์ติดอะไร ก็ติดไปเถอะ เพราะว่ามันไม่มีปัญญาจ่ายจริงๆ นะฮะถ้าใครอยู่เป็นพื้นฐานแบบนี้ก็นี่แหละคือ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆอันนี้คือความคิดเห็นผมเองนะอาจจะตรงไปตรงมานิดนึงนะ เขาบอกว่า ถ้าผ่อนไม่ไหวเนี่ยนะฮะเขามี 4-5 ข้อนะเขาบอกว่า1เนี่ย ขอผ่อนชำระยอดหนี้ค้างนะคือยอดหนี้ที่ค้างอ่ะสมมุติว่าค้างอยู่ เดือนละ 15,000 3 เดือนไม่ได้จ่ายมันเป็นเงิน 45,000 บางธนาคารแม่งก็บ้าเข้าไปถึงบอกคุณต้องจ่ายก่อน 45,000 ที่ค้างอยู่เนี่ยแล้วค่อยมาปรับโครงสร้างหนี้ คือ nonsense ไร้สาระมากถ้าเขาไม่มีปัญญาจ่ายเดือนละ 15,000 มา3 เดือนแล้วอยู่ดีๆเขาจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายให้มึง 45,000 ถ้าเขามีปัญญาจ่าย 45,000 เขาก็จ่ายไปเลย 45,000 ไม่ต้องมาขอปรับแล้วก็ผ่อนกันไปเหมือนเดิม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าต้องให้ผ่อนยอดที่ค้างชำระได้นะครับข้อ2คือยื่นขอขยายระยะเวลาการผ่อนชำระออกไป นะครับ แล้วก็ พยายามจะให้ชะลอการฟ้องนะพยายามประนีประนอมยอมความอันนี้คือหมาย ถึงตอนโดนฟ้องแล้วนะอันนี้ไปประนีประนอมยอมความที่ศาลนะก็แล้วก็ชะลอการยึดทรัพย์ชะลอการขายทอดตลาด นะ คือ ต่างๆเหล่านี้ นะเดี๋ยวเราจะนำไปสู่หนทางที่ว่าไอ้5ข้อนี้ มันจะเป็นยังไงนะถ้าเราจะต้องทำนะเขาบอกว่า แต่ละธนาคารนั้นนะครับมีมาตรการออกมาช่วยเหลือลูกหนี้ที่รับผลกระทบอยู่แล้วนะซึ่งแตกต่างกันไปโดยทางธนาคารแห่งประเทศไทยคือแบงก์ชาติเนี่ยได้ทำการรวบรวมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับจากข้อมูลที่แบงก์ชาติได้รวบรวมมาให้นั้นจะเห็นได้ว่ามาตรการช่วยเหลือนั้นจะมีอยู่5รูปแบบด้วยกัน แต่ก่อนที่จะตกลงเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือเหล่านี้แนะนำให้ตรวจทานเงื่อนไขให้ดีๆก่อน เพราะบางมาตรการก็ช่วยคุณสบายแค่เบื้องต้นแต่อาจจะสร้างความลำบากในภายหลังก็ได้นะครับ เขาบอกว่ามาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแต่ละรูปแบบก่อนตัดสินใจเข้าร่วมโดยสามารถดูได้ดังนี้นะครับ รูปแบบที่1นะครับคือการพักชำระหนี้เงินต้น คือไม่ต้องจ่ายเงินต้นนะ ข้อดีคือจ่ายเฉพาะดอกเบี้ย ไม่ต้องจ่ายเงินต้นเช่นค่างวดบ้านคุณ 15,000 เป็นดอกเบี้ยสัก 8,000 เป็นเงินต้นสัก 6,000 เอ้ยเป็นเงินต้นสัก 7,000 นะก็ไม่ต้องจ่ายเงินต้น 7,000 จ่ายแต่ดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะแต่กำหนดระยะเวลากี่เดือนกี่ปีไม่รู้แต่จ่ายแต่ดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะครับข้อเสียคือจำนวนเงินต้นก็ยังคงเดิม ไม่ได้มีการลดลงเพราะเราไม่ได้จ่ายต้นมันก็ไม่ลดลงอยู่แล้วจ่ายแต่ดอกนะสรุปก็คือเมื่อครบกำหนดพักชำระหนี้จำนวนเงินต้นก็ยังเหลือเท่าเดิมเช่นจ่ายแต่ดอกเบี้ยไป6เดือนคุณก็จ่ายเดือนละ 8,000 8,000 ไป6เดือนเสียดอกเบี้ยไป 48,000 เงินต้นก็จะเหมือนเดิมพอเดือนที่7คุณก็กลับมาผ่อนเป็นเดือนละ 15,000 เหมือนเดิมนะครับนี่คือ พักชำระหนี้เงินต้น รูปแบบที่2คือพักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยคืออันนี้คือเลื่อนกำหนดชำระหนี้ทั้งหมดออกไปก่อนเลยไม่ต้องชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยคือต้องจ่ายเดือนละ 15,000 ไม่ต้องจ่ายเลย6เดือน นะสมมติข้อเสียคืออัตราดอกเบี้ย เขาก็ยังคิดคุณอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อครบกำหนดพักชำระหนี้ที่ระบุ นะครับภาระหนี้ทั้งต้นและทั้งดอกจะเพิ่มขึ้นทำให้ระยะเวลาการผ่อนบ้านยาวนานขึ้นคือดอกอ่ะมันเพิ่มแต่ต้นมันไม่เพิ่ม นะเช่นคุณไม่ต้องจ่ายอะไรเลยเดือนละ 15,000 นะครับแล้วมันเป็นดอกเบี้ยเดือนละ 8,000 สมมติ นะครับ8 6 48มันก็จะมีดอกเบี้ยค้างที่ระหว่างที่คุณไม่ได้จ่ายเพิ่มอีก 48,000 ไอ้ 48,000 เนี่ยเขาจะให้คุณจ่ายเดือนที่7หรือว่าจะเอาไปทยอยจ่ายเดือนสุดท้ายก็ไม่รู้แต่สรุปคือคุณจะมีเงิน ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมา 48,000 อ่ะเพราะคุณไม่ได้จ่าย6เดือนถ้าพูดตรงๆก็คือมันก็แฟร์นะเพราะ6เดือนที่คุณไม่ต้องจ่ายเขาเลยสักบาทนะมันจะมีดอกเบี้ยค้างขึ้นมา 48,000 ผมว่ามันก็โอเคนะ นะผมถึงบอกไงว่ามันอยู่ในพื้นฐานของ ความเข้าใจว่ายังไงก็ต้องมีเงินในการจ่ายนะ ไม่มีเงินในการจ่ายยังไงมันก็ทำไม่ได้อะ <laughs> นะครับรูปแบบที่3คือปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคือข้อดีคือผ่อนชำระรายเดือนตามปกติแต่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงลดภาระที่ต้องจ่ายรายเดือนลงได้ระดับหนึ่งโดยเปอร์เซ็นต์ในการลดลงจะขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคาร ข้อเสียคืออาจจะช่วยลดภาระที่ผ่อนจ่ายในรายเดือนได้ไม่มากนัก เช่นดอกเบี้ยที่เขาคิดคุณอยู่แล้วเนี่ยประมาณ 6% เขาลดให้คุณเหลือ 4% ก็คือ ประหยัดดอกเบี้ยไป 2% ต่อปีนะเป็นหนี้อยู่3ล้านก็ประหยัดไปเดือนละ6ประหยัดไป 60,000 60,000 เอา12หารก็ประมาณเดือนละ 5,000 คุณก็จะประหยัดดอกเบี้ยไปได้เดือนละ 5,000 ใช่ป่ะ ใช่ไหม ใช่นะครับ3ล้าน 2% 60,000 ถูกละ ก็เฉลี่ยดอกเบี้ยคุณจะลดลงไป 5,000 นะคุณก็จะจ่ายค่างวดเดือนละ 15,000 ก็จะเหลือแค่10,000เดียวอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอันนี้เขาก็ระยะเวลาจำกัดอันนี้ข้อนี้ถือว่าดีนะผมจะแนะนำเพื่อนๆหลายๆคนว่าการปรับโครงสร้างหนี้อย่าไปสนใจค่างวดก็ค่างวดก็ต้องสนใจนะแต่หลักการสำคัญที่สุดที่ต้องสนใจคืออัตราดอกเบี้ยต้องเจรจาให้ได้ลดลงกว่าปกติที่เราได้ นะไม่งั้นเราจะปรับโครงสร้างหนี้ไปทำไม ปรับโครงสร้างหนี้แล้วได้ดอกเบี้ยแพงกว่าเดิมอันนี้ก็ไม่ควรจะปรับแต่ว่าปรับโครงสร้างหนี้อย่างไรต้องได้เท่าเดิมหรือถูกลงกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นข้อ3เนี่ยโอเคเลยนะครับปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับข้อที่4คือพักหนี้นะครับคือข้อดีคือเลื่อนกำหนดชำระหนี้ทั้งหมดออกไปก่อนไม่ต้องชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยในระยะเวลานั้นจำนวนหนี้ก็ไม่เพิ่มหมดกำลังหนี้หมดกังวลเรื่องนี้ได้ในระดับหนึ่ง ข้อเสียคือจำนวนเงินต้นและคงเงินต้นคงเดิมระยะเวลาการผ่อนอาจยาวนานขึ้นอันนี้ก็คล้ายๆข้อ2ก็คือไม่ต้องจ่ายเลยแต่ว่าดอกเบี้ยมันก็ต้องเกิดอยู่ดีแหละ นะครับรูปแบบที่5คือปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ นะครับข้อดีเป็นการปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ทั้งหมดคล้ายการรีไฟแนนซ์กับธนาคารเดิม กระจายอัตราการจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ยช่วยลดจำนวนเงินที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนนะครับข้อเสียคือระยะเวลาการผ่อนยาวนานขึ้น ระยะเวลาการผ่อนยาวนานขึ้นไม่ใช่ข้อเสียเลยนะสำหรับผม นะครับทั้งหมดรูปแบบนี้ต่างๆนานาเนี่ยข้อ5เนี่ยดีที่สุดคือการปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ นะการปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ตอบได้ว่าปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ปรับแบบไหน นะ ปรับแบบที่ลูกหนี้จ่ายได้อันนั้นคือการปรับโครงสร้างหนี้ที่ดีที่สุดผมถึงบอกว่าการผ่อนบ้านไม่ไหวและการจะชะลอการยึดทรัพย์ชะลอการฟ้องชะลอการบังคับคดีชะลออะไรกันทั้งหลายเนี่ย อย่างน้อยยังไงก็ตามคุณก็ต้องมีเงินผ่อนชำระหนี้คุณไม่มีเลยเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับโครงสร้างหนี้ใหม่เนี่ย ธนาคารเนี่ยถ้าเกิดเขาอยู่ในภาวะที่เขารู้ว่าลูกหนี้มีปัญหาเนี่ยเขาก็อยากช่วยนะเขาอยากช่วยนะครับเขาอยากได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปรับโครงสร้างหนี้ใหม่เนี่ยอิงตรงไหนรู้ไหมผมประสบการณ์ผมนะผมจะบอกว่า ธนาคารเนี่ยบางทีเขารู้อยู่แล้วว่าเขายอมเสียเปรียบคุณ ธนาคารเขายอมเสียเปรียบคุณนะ แต่เขาจะไม่ยอมให้คุณเอาเปรียบเขา ฟังแล้วงงไหม หลายๆคนจะงงคือธนาคารเขายอมเสียเปรียบจากเงื่อนไขเดิมที่เขาเซ็นสัญญาคุณไว้อะ เขายอมเสียเปรียบให้ปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ เป็นเงื่อนไขที่ อ่อนลงและเขาเสียเปรียบ เช่นลดดอกเบี้ยขยายระยะเวลาแทนที่จะได้เงินเร็วขึ้นก็ขยายเวลานานออกไปลดดอกเบี้ยให้ลูกค้าก็ได้กำไรน้อยลงนี่คือธนาคารยอมเสียเปรียบให้คุณ ยอมปรับโครงสร้างหนี้ให้คุณตามกำลังความสามารถที่คุณผ่อนชำระได้ แต่เขาไม่ชอบให้คุณเอาเปรียบเขา นะครับเช่นคุณมีเขาดูแล้วว่าคุณกิจการคุณได้อะคุณยังโอเคอยู่แต่คุณเอาเปรียบเขาคุณเจรจาแบบเอาเปรียบเจรจาแบบเอารัดเอาเปรียบ เจรจาแบบ เห็นแก่ตัว <laughs> สุดๆไอ้แบบนี้ธนาคารเขาไม่ชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมเจรจานี่ให้ลูกค้าผมจะเจรจาให้ธนาคารเขาเสียเปรียบเราแหละแต่เราอย่าไปเอาเปรียบเขาเนี่ยผมจะบอกลูกค้าผมตลอดอย่าไปเอาเปรียบเขาแต่ให้เขาเสียเปรียบเรา <laughs> งงไหมนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย5 6 5ข้อที่บอกมาเนี่ยนะครับอยู่บนพื้นฐานที่ยังไงคุณก็ต้องจ่ายให้ได้ถ้า อย่างที่บอกเนี่ยตอนต้นคลิปนะถ้าเกิดคุณบอกว่ายังไงก็จ่ายไม่ไหวอ่ะ เงินจะกินจะใช้ยังไม่พออันนี้ไม่ต้องไปปรับหรอกฮะ บางคนบอกไปปรับก่อนแสดงเจตนาก็ปรับไปแล้วกันแล้วแต่คุณ นะถ้าเกิดคุณไปปรับแล้ว ไปปรับแบบจ่ายดอกเบี้ยอย่างเดียวคุณก็กัดฟันจ่ายดอกเบี้ยไปสุดท้ายพอจ่ายไป6เดือนเฉพาะดอกเบี้ย เดือนที่7ต้องกลับมาจ่ายเต็มแม็กอีกนะฮะ ก็จ่ายไม่ไหว นะก็ถ้าคุณเสียดอกเบี้ยไปเดือนละ 8,000 สมมติ6เดือนก็ 48,000 ก็เสียไปฟรีๆอ่ะ <laughs> นะพอเดือนที่7คุณจ่ายไม่ไหวเดือน7 8 9คุณก็กลายเป็นหนี้เสียอยู่ดี นะแต่บางคนก็บอกไม่เป็นไรไอ้ที่จ่ายดอกเบี้ยไปก็ถือเป็นค่าเช่าบ้านก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามอิงบนพื้นฐานนะครับการ ชำระหนี้ตามกำลังความสามารถและธนาคารเขายอมที่จะเสียเปรียบเราอย่างที่บอกนะแต่เขาไม่ยอมที่จะให้เราเอาเปรียบเขา นะครับก็คลิปดีๆวันนี้มาเอามาจากเว็บไซต์ The Bangkok Insight นะฮะ .com นะฮะก็ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับสำหรับวันนี้ผมไปละก่อนจบนะฮะ ฝากกันไว้แล้วกันนะครับ ช่องผมนะฮะช่องนี้ชื่อช่อง Antonio Attorney นะครับเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะครับ สโลแกนของเราคือแก้หนี้สร้างหนี้เราจัดการให้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็น ลูกหนี้นะฮะสินเชื่อธุรกิจนะครับวงเงินก็สัก 10-20 ล้านขึ้นนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องหนี้นะครับก็ติดต่อมาที่บริษัทได้นะครับเราพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้เราจะเป็นตัวแทนของคุณในการเจรจาหนี้ให้กับคุณนะครับแต่ต้องบอกก่อนมันอิงบนพื้นฐานที่นะครับคุณชำระได้นะลูกค้าบางคนที่ผมทำเรื่องให้ เคลียร์ให้จบแล้วนะครับ เจรจาให้จบแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ไปจ่ายอยู่ดี <laughs> นะมันก็ไม่จบนะครับมันก็ไม่จบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องอิงบนพื้นฐานเราที่พร้อมที่อยากจะปรับโครงสร้างหนี้จริงๆนะครับหรือใครอยากจะจ้างมาให้ดึงเกมให้ก็ได้นะฮะบอกมาตั้งแต่แรกเลยว่าจะดึงเกมจะล้มบนฟูก จะอะไรก็ตามบอกมาได้เลยหนึ่งนะบอกมาเลยว่าอยากจะเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ให้จ่ายได้ตามกำลังความสามารถอันนี้คือกรณีที่1กรณีที่2ไม่มีปัญญาจ่ายแล้วแต่มีปัญญาจ้างบริษัทคุณเป็นที่ปรึกษาและดึงเกมให้นานที่สุด นะครับ3ก็คือ ขอประวิงเวลาไปเรื่อยๆก่อนนิดชึ่งไปก่อนคาดว่าอีก6เดือนจะกลับมาได้นะมันมีทุกรูปแบบนะครับก็สนใจติดต่อได้ที่บริษัทผมนะครับ Antonio Attorney นะครับติดต่อได้ที่ Line ID นะครับ @Antonio นะฮะลองดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะฮะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เด้งเตือนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ